高校たる異例よ、我が命に従え。ジャン。
วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของ Light Cone ของพี่จินเหยียนนะครับว่าคุณควรจะใส่อันไหนกันแน่ แล้วก็อันไหนมันทำ damage ได้เป็น percentage ยังไง จากที่ผมทำการเช็คมาใน stream เมื่อวานนี้เนี่ยได้ข้อสรุปที่สำหรับคนที่จะเล่นตามผมแล้วเนาะว่าควรจะปั้นยังไงนะครับผมจะบอกให้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าคลิปข้อควรรู้มันออกช้าจะได้รู้คร่าวๆไปก่อนนะครับ damage หลักของพี่จินเหยียนเนี่ยจะมาจากการใช้ท่าไม้ตายครับซึ่งคุณจำเป็นต้องจ่าย skill ให้ได้บ่อยที่สุดเพื่อให้ท่าไม้ตายคุณตีได้หลายทีขึ้น ซึ่งมันดันไปมีไอตัว passive talent อันนี้ครับที่คุณต้องปลด trace มาก่อนนะครับและจะทำให้คุณสามารถได้ critical damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เฉพาะตัว Lightning Lord หรือตัว follow up damage ของคุณครับ เงื่อนไขคือคุณต้องมี หก stack ครับ การจะมี หก stack หรือโจมตี หก ครั้งได้เนี่ย คุณจะต้องจ่ายท่าไม้ตาย หนึ่ง ครั้งครับ หรือว่าคุณจะต้องจ่าย skill สอง ครั้งนั่นเองครับ ถ้าคุณไม่ทำ speed คุณจะไม่สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้เลย ยกเว้นคุณมีโบเนียมายกให้ หรือว่าคุณมีติงหยุนที่เติมพลังงานให้ แต่ต่อให้ใส่ติงหยุนไปยังมีบางครั้งไม่ได้อยู่ดี แล้วก็ต่อให้ใส่โบเนียไปก็ยังมีบางครั้งไม่ได้อยู่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ปั้นความเร็วที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสำหรับการที่คุณจะเล่นทุก content นะครับ เพราะว่ามันจะการันตีว่าคุณสามารถกด skill ได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง rotate ของตัวเทพไฟฟ้าคุณหรือ Lightning Lord ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะใช้แค่ใน Forgotten Hall เนี่ย การที่คุณลด speed เหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็เพียงพอแล้วนะครับ เหมือนในคลิปที่คุณเห็นตอนนี้เลยครับ คุณจะเห็นว่าแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย พอมันมีการที่ได้รับ buff ของ Forgotten Hall ที่จะมีการดึง action ของตัวละครปัญญาขึ้นมาเนี่ย มันจะพอดีกันโดยที่คุณไม่ต้องทำ speed มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้ครับ โดยเงื่อนไขคือคุณอย่าไปใส่ผาดปัญญาหรือผาดล่าสังหารตัวอื่นๆเข้าไปในนั้นนะ และถึงเวลาเนี่ยมันจะการันตีว่ามันจะเป็นคนดึงพี่จินเหยียนคุณขึ้นมาแน่ๆครับ ฉะนั้นใน Forgotten Hall ถ้าคุณขาด damage ลองปรับเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ และเพิ่ม damage ดูครับ แต่ถ้าคุณไปใช้ข้างนอก หนึ่งร้อยสี่สิบ จะเป็นแบบนี้เลยครับ มาถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นกรณีที่ดีที่สุดก็คือติงหยุนคุณสามารถกด skill ให้ได้เพราะว่า speed เยอะกว่าจินเหยียนนะครับอ่ะถ้ากรณีแบบนี้โอเคครับสะดวกสบายหน่อย เราจะเอาน้องมากด skill ให้พี่จินเหยียนเราแล้วก็ skill แล้วก็ skill แล้วก็ทำให้ตายได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ buff มาจากข้างนอกกันนะครับซึ่งคุณ buff ข้างนอกไม่ได้ไงเวลาวิ่ง world มันมีจำนวนจำกัดอะเนาะมันการันตีแน่ๆว่าคุณสามารถกด skill ได้ สอง ครั้ง แล้วก็กด ulti ได้ หนึ่ง ครั้งถ้าคุณโดน monster ตีบ้างนะครับถ้าใส่สร้อยพลังงานนะเพราะผมใส่สร้อยพลังงานและผมจะใส่สร้อยพลังงานครับไม่งั้นเนี่ยคุณจะมีปัญหากับมอนกลุ่มค่อนข้างเยอะมากมันจำเป็นต้องจ่าย skill สองทีแล้วก็จ่ายท่าไม้ตายเพื่อช่วยเพิ่ม damage ครับมันจะเล่นแบบนี้สบายๆการันตีทุก rotate คุณจะสามารถกด skill ได้ สอง ครั้งแน่นอนครับการันตีไม่ต่ำกว่าเจ็ด stack ครับมันจะมีความน่ารำคาญอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณกด ulti ได้เลยตั้งแต่ต้นๆเนี่ยครับภาพที่คุณเห็นจะเป็นแบบนี้เลยครับ speed คุณจะโดนตัว Lightning Lord แซงขึ้นมาครับถ้า Lightning Lord แซงขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ stack มันจะไปได้แค่ แปด ไม่ใช่ สิบ นั่นเองครับแต่ถามว่ามันซีเรียสไหมมันไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวของคุณเองก็ได้ buff Critical Damage ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากตัว talent ไปแล้วเพราะว่ามันเกิน หก ครั้งแล้วนั่นเองฉะนั้นก็แนะนำว่าให้กด skill สองครั้งก่อนแล้วค่อยกด ulti นั่นเองครับแล้วก็สร้อยควรใส่พลังงานนะเพราะว่ามันทำให้คุณสามารถโจมตีมอนหมู่ได้สะดวกขึ้นเยอะมากๆไม่งั้นเนี่ยจำนวนคลิกคุณน้อยโจมตีมอนหมู่น้อยคุณจะโดนมอนลุมกระทืบตายกว่าที่ Lightning Rod คุณจะผ่านนะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากเล่น อี อาร์ ไม่ต้องใส่ อี อาร์ ก็ได้จะไปใส่ เอ ที เค ก็ได้ครับแต่ตัวรองเท้าเนี่ยใส่ speed เถอะเพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยคุณต้องทำหนึ่งร้อยสามสิบสำหรับ Forgotten Hall ถ้านอก Forgotten Hall มันจะติดประมาณหนึ่งต่อสามครับหมายความว่าจะมีสักครั้งหนึ่งที่ไม่ติดและอีกสองครั้งที่ติดอะไรแบบนี้เมื่อเฉลี่ยรวมกันหลายๆรอบนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่มีปัญหาเลยแล้วครับสบาย easy game easy life ก่อนที่จะไปพูดว่า damage ของ Light Cone แต่ละอันมันเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องของ Light Cone ว่าแต่ละอันทำงานยังไงก่อนนะครับสำหรับ Light Cone ประจำตัวการทำงานคือคุณจะได้ Critical Damage มาเลย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับและตัว skill กับท่าไม้ตายของคุณจะแรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับผมและอื่นๆที่เป็น buff เพิ่มเติมคือถ้าคุณมีการใช้ skill หรือ ulti ไปแล้ว คุณจะได้ buff มาไอ้ buff ตรงนี้ทำให้ตัว Follow up Attack ของคุณหรือ Lightning Rod ของคุณทำ damage ได้แรงขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับต่อไปจะเป็นของฮิเมโกะครับอันนี้จะเก่งกับมอนกลุ่มมากๆกับมอนเดี่ยวมันจะไม่เก่งครับการทำงานคือศัตรูหนึ่งตัวในสนามทำให้เราได้ Attack เก้าเปอร์เซ็นต์ถ้ามีศัตรูห้าตัวในสนามเราจะได้ Attack สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับถ้าศัตรูเกราะแตกใครทำเกราะแตกก็ได้นะครับถ้า description มันเขียนไม่ผิด damage ของเราจะทำได้แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นับเป็นเหมือนกับคุณได้โบนัสความเสียหายไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ครับหนึ่ง turn คือหนึ่ง turn คุณนะไม่ใช่หนึ่ง turn มอนนะครับฉะนั้นมันจะต้องทำให้เกราะแตกใช้หนึ่ง turn ไปทำให้เกราะแตกใช้หนึ่ง turn ไปมันแอบใช้งานยากครับแต่ว่าข้อดีคือมันเป็น Light Clone ห้าดาวมันเลยทำให้คุณจะมีเลือดและก็มี defense ที่เยอะนั่นเองครับต่อไปคือของเฮอร์ต้าของเฮอร์ต้าเนี่ยจะเน้นที่ damage จากตัว follow up หรือว่า Lightning Rod อย่างเดียวซึ่งเป็น damage หลักของเราครับถ้าเกิดว่าคุณใช้อยู่ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับคุณจะทำ damage ได้แรงขึ้นเฉพาะตัว Lightning Rod ของเรานะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โบนัสความเสียหายไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าเลือดต่ำครึ่งเนี่ยคุณได้เป็น สอง เท่าครับถ้ากรณีเป็น อาร์ ห้า เนี่ยก็จะได้เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์และก็ถ้าเลือดต่ำครึ่งจะกลายเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับของเฮอร์ต้ามันเกือบจะดีแล้วแต่ว่ามันดันให้ base เอ ที เค ต่ำนะครับมันให้แค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ของ บี พี มันให้เยอะกว่าครับต่อไปคือเป็นกรณีของตัวปอมปอมก็คืออันที่แลกได้ที่ Forgotten Hall ครับอันนี้คุณจะได้ตัว Attack มาทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าคุณสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับฆ่าศัตรูหนึ่งตัวจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ครับสะสมไปสูงสุดคือสาม stack รวมแล้วเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนเรื่องของโบนัสอีกอันหนึ่งคือคุณจะได้โบนัสความเสียหายมาเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับเบ็ดเสร็จรวมแล้วคือได้โบนัสความเสียหายไฟฟ้า สิบสองเปอร์เซ็นต์และก็ Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้า stack เต็มครับถ้าเกิดว่าเป็น อาร์ ห้า ก็คือคุณจะได้เป็นโบนัสความเสียหาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และก็ Attack ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับอันนี้เป็นอันที่คนที่เป็น เอฟ ทู พี เข้าถึงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คืออันที่ผมแนะนำหรือ best recommend นะครับก็คือตัว บี พี ตัว บี พี เนี่ยการทำงานคือคุณจะได้โบนัสความเสียหายสำหรับทุกการกระทำเลยครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ต่อพลังงานหนึ่งพลังงานซึ่งตัว Jing Yuan เองเนี่ยจะมีพลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับในกรณีที่เป็น อาร์ หนึ่ง เนี่ยสรุปแล้วก็คือคุณจะได้โบนัสความเสียหายไฟฟ้ารวมแล้วอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับส่วน อาร์ ห้า เนี่ยจะเบิ้ลเป็นสองเท่าครับก็เลยจะกลายเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ อันนี้ก็เลยใช้งานดีมากๆนะครับคำว่าได้จากพลังงานเนี่ยไม่ได้ว่าคุณต้องมีพลังงานเต็มนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ มันแค่คิดจาก maximum พลังงานของคุณเฉยๆ แล้วก็อันเนี้ยมันเป็น base เอ ที เค ที่ได้สูงกว่าชิ้นอื่นๆด้วยครับ มันจะเป็น ห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วต่อไปคืออันที่มัน specific ใช้ได้ดี แค่เฉพาะกับการที่ศัตรูมีการเรียกลูกน้องตลอดตลอดครับ ผลของมันก็คือคุณจะได้ attack สิบหกเปอร์เซ็นต์มาเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณฆ่าศัตรูตาย คุณจะได้ critical damage มา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์สาม turn ครับ ถ้า อาร์ ห้า เนี่ยผลจะเพิ่มเป็น สอง เท่าคือ attack สามสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ critical damage สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์สาม turn เช่นเดียวกันครับ แต่แบบนี้ก่อนนะ สายที่ผมแนะนำให้เล่นอ่ะมันใส่รองเท้า speed ฉะนั้นอันเนี้ยมันไม่ได้น่าใช้อยู่แล้วนะครับเพราะสุดท้ายแล้วคุณใส่รองเท้า speed ไง คุณจะได้ action สองรอบ เออเอาเป็นว่ามันได้ผลไม่ตลอดเวลาแล้วกันต่อให้ monster เรียกลูกน้องได้ ก็แค่บอกไว้เผื่อว่าเป็นเอาไปคิดว่าจะใช้กับตัวอื่นแล้วกัน แต่คุณมีกันยากอยู่แล้ว เพราะว่า Light Cone ตัวนี้มันยังไม่ได้rate up นะ แล้วก็base เอ ที เค มันต่ำด้วยนะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของ damage กันบ้างครับ โดย damage เนี่ยผมจะบอกก่อนนะครับ disclaimer ไว้เลย อันนี้เป็นกรณีที่ไม่มี buff อะไรเลย ติงหยุนยังไม่ได้ buff อะไรมาให้ด้วย แล้วก็ตัว damage ที่เห็นเนี่ยจะเป็นรองเท้า speed แล้วก็สร้อยพลังงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า damage หลักจริง ๆ ของตัวจินเหยียนเองเนี่ยจะมาจาก follow up attack นะครับ ซึ่ง follow up attack ที่มาคำนวณเนี้ยก็ยังไม่นับ trace ที่บวก critical damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ แล้วก็ไม่นับ buff เอ ที เค ที่ตัวติงหยุนให้ด้วยนะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็น no buff เลยนะครับ เราจะให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของอาวุธประจำตัวเสมอนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไล่จากโจมตีปกติ skill ถ้าไม่ตายแล้วก็ถึงจะมาที่ตัว follow up attack นะครับ โดยจะใช้ตัวย่อทั้งหมดเนาะ แต่ว่าผมจะเรียกจากหน้าของตัว Light Cone กันแล้วกันนะครับ คุณจะได้ไม่งง เพราะผมก็จำชื่อ Light Cone ไม่ได้ครับ โอเคสำหรับตีปกติก่อนเลยครับสำหรับประจำตัวตั้งที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฮิเมโกะในกรณีที่ศัตรูก่อแตกไปแล้ว คุณได้ buff มาแล้ว แล้วก็มีศัตรู สาม ตัวในสนาม คุณจะทำ damage ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปคือจะเป็นกรณีของตัวเฮอร์ต้าครับ ของเฮอร์ต้าเนี่ยผมบอกก่อนนะครับ ทุกอันไม่ว่าจะขัดอะไรเท่ากันหมด เพราะว่ามันบวกแค่เฉพาะ follow up attack ซึ่งก็คือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนของที่คุณสามารถแลกได้ก็คือปอมปอม ซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าของปอมปอมเลยก็คือของ Forgotten Hall นะครับ ในกรณีที่คุณใช้ปอมปอมแล้วคุณมี อาร์ หนึ่ง แล้วก็ไม่มี stack อะไรเลย จะทำ damage ได้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามีสาม stack ที่ อาร์ หนึ่ง จะทำได้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น อาร์ ห้า ศูนย์ stack จะทำได้ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และถ้าเป็น อาร์ ห้า สาม stack จะทำได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปคือตัว บี พี ครับ บี พี เนี่ยจะทำได้ที่ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ถ้า อาร์ ห้า จะทำได้ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ตัวเฮอร์ต้ากินหนมจะทำได้ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้คือรวม buff ฆ่าศัตรูตายได้ critical damage มาแล้วนะ ถ้าเป็น อาร์ ห้า จะทำได้ที่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ จริงๆ คุณไม่ต้องสนใจก็ได้นะ normal อ่ะก็คุณไม่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะคุณกดแต่ skill กับ ulti แล้วก็ follow up คุณไม่ได้ใช้ normal อยู่แล้วอะต่อไปคือ skill ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ประจำตัวเหมือนเดิมนะครับกรณีฮิเมโกะ buff ตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้จะทำให้ที่ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนของเฮอร์ต้าเหมือนกันหมดคือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ ของปอมปอมจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ อาร์ หนึ่ง ศูนย์ stack ครับ อาร์ หนึ่ง สาม stack จะอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ อาร์ ห้า ศูนย์ stack จะอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์และ อาร์ ห้า สาม stack จะอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนของ บี พี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และก็เกิดว่าเป็น บี พี อาร์ ห้า จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และถ้าเกิดเป็นของเฮอร์ต้ากินหนมจะอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่ อาร์ หนึ่ง และที่ อาร์ ห้า จะเป็นที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปคือตัว ulti นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ประจำตัวเหมือนเดิมฮิเมโกะจะอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ครับเฮอร์ต้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ปอมปอมมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ อาร์ หนึ่ง ศูนย์ stack ครับ อาร์ หนึ่ง สาม stack จะอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาร์ ห้า ศูนย์ stack จะอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อาร์ ห้า สาม stack จะอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ บี พี จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และ บี พี อาร์ ห้า จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ครับเฮอร์ต้ากินหนม อาร์ หนึ่ง จะอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์และ อาร์ ห้า จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับทีนี้คือ damage หลักของเราและก็คือ follow up attack นะครับก็คือ หนึ่งฮิตที่ไม่มี buff อะไรเลยนี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ประจำตัวเหมือนเดิมนะครับฮิเมโกะจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับเฮอร์ต้า อาร์ หนึ่ง ศัตรูเลือดไม่ต่ำครึ่งจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับเฮอร์ต้า อาร์ หนึ่ง ศัตรูเลือดต่ำครึ่งหรือเฮอร์ต้า อาร์ ห้า ที่ศัตรูเลือดไม่ต่ำครึ่ง damage เท่ากันคือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับเฮอร์ต้า อาร์ ห้า ศัตรูเลือดต่ำครึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์เซนเซนอย่าลืมนะ skill กตีปกติกับ ulti แม่งห่วยแตกมากเลยนะปอมปอมไปอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปอมปอม อาร์ หนึ่ง สาม stack จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ปอมปอม อาร์ ห้า ศูนย์ stack จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์บวกน้อยจังวะและปอมปอม อาร์ ห้า สาม stack จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ บี พี อาร์ หนึ่ง ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์และ บี พี อาร์ ห้า ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนเฮอร์ต้ากินหนมจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์และเฮอร์ต้ากินหนม อาร์ ห้า จะอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นให้ผมแนะนำเลยแล้วกัน ถ้าคุณดันเปิดได้ Light Cone ฮิเมโกะมาแล้วใช้ของฮิเมโกะไปเลยครับ ถ้าไม่ใช่ผมเชียร์ให้ใช้ บี พี แล้วก็ค่อยๆขัดขึ้นไปครับ ถ้าคุณเป็นสายฟรีไม่เติมเลยสักบาท แล้วก็ไม่ได้มีของฮิเมโกะคุณจะใช้ของเฮอร์ต้าก็ได้ หรือคุณจะใช้ของปอมๆก็ได้ แต่ผมเชียร์ใช้ของปอมๆเพราะว่ามันใช้ได้หลายตัวมากกว่าของเฮอร์ต้าครับ ส่วน Light Cone ประจำตัวถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ถ้าคุณเห็นเปอร์เซ็นต์จากตัว บี พี แล้วเนี่ย ซึ่งถ้านับเป็น อาร์ ห้า จะเห็นว่าโอเคมันเบากว่าครับ แต่ถามว่ามันซีเรียสไหมว่าโอ้โหถ้าคุณไม่มีเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ ไม่นะครับ มันเล่นได้ มันมีอันอื่นใช้ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่า damage มันจะเบากว่า ซึ่งมันก็ควรจะเบากว่าเลยครับ มันอาวุธประจำตัว แต่ใช้ได้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ความน่ารำคาญก็คือผาดปัญชาเนี่ย มันไม่มีให้แลกในเฮอร์ต้า shop ไง เออ มันก็เลยเป็นสภาพนี้แหละ แล้วก็บอกไว้อย่างนะครับ ผาดปัญญาเป็นผาดที่เก่งกับ monster กลุ่มไม่ใช่ monster เดี่ยว แต่จริงๆพี่จินเหยียนเองเก่งกับ monster ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ เยอะเกินไปมันแทงมั่วซั่ว น้อยเกินไปไม่มี damage ชิงเอาเป็นว่า สองสาม ตัวกำลังดี สุดท้ายนี้ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนข้อควรรู้จินเหยียนเนี่ยรอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีบทำให้นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกมา ส่วนติงหยุนเนี่ยจะรีบทำเรื่องอธิบาย Light Cone มาให้ เพราะว่าคนถามใน stream เยอะมากตอบจนไม่ไหวไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะรีบทำรัดคิวขึ้นมาให้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าข้อควรรู้น่าจะช้าหน่อยสำคัญที่ว่านะตอนนี้จากที่เช็คมีการเปลี่ยนแปลงให้ตลอดนะครับ แนะนำเป็นทำ speed ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โดยการใส่รองเท้า speed ครับ แล้วก็ใส่สร้อยพลังงาน ดูแล้วไปเร็วและไปดีกว่าใส่ เอ ที เค นะครับ ไปจริงแล้ว บ๊ายบาย กด sub ด้วยนะ